ยอดเยี่ยมครับวงนี้ เชิญกล่าวอะไรเล็กน้อยครับ
สวัสดีครับ โอ้ ตื่นเต้นมากเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ Nine Entertain Awards นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติเรานะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณ จี เอ็ม Grammy นะครับ ขอบคุณ G Lab นะครับ แล้วก็ ทีมงานเบื้องหลังที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ พวกเราทั้งหมดเลยนะฮะ มีคนตัวเล็กๆมากมายที่เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนี้นะครับ แล้วก็ มัน วงเรามันเพิ่งเริ่มต้นนะครับ เป็นวงที่เกิดขึ้นได้ไม่นานมากนะครับ ยัง ห่างไกลกับการที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นของแท้เหมือนกับพี่ๆศิลปินหลายๆท่านที่อยู่ในที่นี้นะครับ มันต้องใช้เวลาพิสูจน์อีก มากเลยนะครับ แต่มันจะ เกิดไม่ได้เลยถ้าขาดการสนับสนุนที่ดีจากแฟนเพลงที่น่ารักของพวกเราทุกคนเลย ขอบคุณความรักที่พวกคุณมอบให้ ขอบคุณแรงสนับสนุน พวกเราได้รับมันอย่างเสมอต้นเสมอปลายมาโดยตลอด แล้วพวกเราก็จะไม่มีวันทรยศความรักที่พวกคุณมีต่อพวกเราขอบคุณมากครับ
และนี่คือนะฮะศิลปิน